เราก็จะได้ทำความเข้าใจว่า วิธีการปฏิบัติและวิธีความคิดของผู้ประพฤติวัดปฏิบัติทางด้านการเจริญอิทธิบาทสี่นี้เนี่ย บางทีมันลึกมันละเอียดมาก มันมากเกินกว่าที่ว่าสติปัญญาของเราจะตามทัน อันนี้คือในหลักของเขาเป็นอย่างนั้น ที่ว่า มีครูบาอาจารย์บางท่านเนี่ยท่านให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องว่า ท่านบอกว่าผมเนี่ยได้ฟังคลิปของท่านแล้วเกี่ยวกับเรื่องการเจริญอิทธิบาทสี่ก็เลยท่านก็เลยมาถาม ว่าที่ได้พูดคุยกับหลวงปู่เทพโลกุดรจริงๆนั้นเนี่ย ท่านได้ฝากข้อคิดได้ฝากข้ออัดข้อธรรมเอาไว้ยังไง พูดไปแล้วโอ้ จริงๆแล้วนะตอนที่เรายังไม่รู้จักคำว่าหลวงปู่เทพโลกุดรเนี่ยโอ้โหใครๆก็เกิดความศรัทธาอย่างหลวงพ่อคนหนึ่งเนี่ยเกิดความศรัทธาเลยแหละ อย่างดีแต่สามเณรคำนี่ก็ศรัทธาท่านคือกันนะ แต่พอแต่ไปดูการบำเพ็ญของท่านไปพูดคุยกับท่านแล้วโอ้ไม่อยากเจออีกเลย ทำไม ถ้าจะมานั่งคุยกันเนี่ยอย่ามาพูดเลยนะไอ้คำว่าเจริญอิทธิบาทสี่ผมไม่เอาแล้วแหละผมกลัวแล้วแหละ ถ้าคุยกันเรื่องธรรมดาเรื่องสัพเพเหระคุยกันได้ แต่จะคุยเรื่องเจริญอิทธิบาทสี่จริงๆนะไม่ต้องมาคุยกันเลย เพราะว่าตัวผมเองเนี่ย คือผมตัดภาระไม่ได้ ไอ้การที่ว่า เวลาเราบำเพ็ญเนี่ยมันลำบากอะ เวลาเราบำเพ็ญเนี่ยมันก็ลำบาก แต่ในขณะที่มันลำบากอยู่นี้เนี่ย มันไม่มีอะไรที่จะทำให้เราเนี่ย คลายความลำบากไปได้เท่ากันกับได้เห็น เพื่อนสหธรรมิกบ้าง หรือไม่ก็ญาติโยมบ้าง หรือไม่ก็บุคคลที่ พอที่จะ ทำให้เราคิดว่าเนี่ย เป็นบุคคลผู้เอื้อประโยชน์ในธรรมของเราบ้าง เล็กๆน้อยๆไป แต่หลวงพ่อเองก็ไม่เคยคิดหรอกว่าคำว่าหลวงปู่เทพโลกอุดรกับสามเณรคำที่คนเขายกย่องกันนักกันหนาเลย ว่าคือ ว่าท่านเนี่ย เป็นภิกษุสมัยโบราณ แล้วก็มีอิทธิปาฏิหาริย์เหาะเหินเดินอากาศล่องหนหายตัวได้ไปทุกหนทุกแห่ง แรกๆนี่เราก็อยากแรกๆนี่เราก็มีความศรัทธานะ แต่พอแต่ได้ไปพูดคุยกับท่านจริงๆแล้วโอ้โหอ้าวนี่มันไม่ใช่เสียแล้วที กว่าจะมาเป็นหลวงปู่เทพโลกอุดรได้นั้นนี่มันเหมือนกับคล้ายๆว่ามันคือ ไอ้เรื่องที่เราปฏิบัติอยู่อย่างนี้นะไม่ต้องไปพูดถึงท่านเลยละไม่ต้องไปพูดถึงเลย ไม่ต้องไปคิดมากเลยไม่ต้องไปพูดถึงเลย มันไม่เข้าตาซะแล้วแหละถ้าว่าเราบำเพ็ญอยู่อย่างนี้เนี่ย ไม่เข้าตาหรอก เพราะมันเป็นสิ่งที่มันเกินมนุษย์มนาไปอีก เกินภิกษุสงฆ์ที่จะทนทานได้ มันไม่ได้บ้ากับอะไรหรอกนะการบำเพ็ญนี่ยังไงมันก็ไม่ได้ทุกข์มากแต่มันมาทุกข์กับไอ้สิ่งที่ว่า เมื่อถึงเวลาเนี่ยมันจะปล่อยวางมันไม่ปล่อยเมื่อถึงเวลาออกจากถ้ำมันก็ไม่ได้ออก เมื่อถึงเวลาจะไปบิณฑบาตฉันอาหารมันก็ไม่ได้ไปบิณ มันหมกมุ่นอยู่กับคำว่า ตัดให้หมดทิ้งให้ได้ แล้วก็ต้อง ตายให้ถึงที่สุดโอ้โห ไอ้คำว่าตายให้ถึงที่สุดตัดให้เป็น ทนให้ได้ตายให้ถึงที่สุด พอมาพูดถึงคำสามข้อของหลวงปู่เทพโลกอุดรนะโอ้โห ไอ้หิวข้าวนี่มันไอ้อดอาหงอดอาหารเนี่ย คือถ้ามันอดแล้วเนี่ยถ้ามันมีกำหนดเนี่ยเราก็ไม่ว่าจะคำนะไอ้อดแบบไม่มีกำหนดอะไรนี่ไอ้นี่แหละมันทุกข์ การบำเพ็ญเนี่ย2 ปี 3 ปี 4 5 ปีอยู่ในถ้ำมืดเนี่ย รู้ว่ายังไงมันก็ต้องออกสักวันหนึ่งก็ได้ไอ้เราก็รู้เราก็มีความสุขนะ แต่ไอ้นี้มันไม่ใช่อย่างนั้นมันเกินมนุษย์มนาไปอีก ก็เลยจึงได้นำเรื่องราว ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆมาไขข้อข้องใจว่า สิ่งเหล่านี้มันเป็นเกินมันเขาเรียกว่ามันเป็นสิ่งที่ เราไม่เคยคิดว่ามันจะมีอยู่จริงในชีวิตของผู้บำเพ็ญเนี่ย ผู้มีมหาตบะอันยิ่งใหญ่ ที่มีนามว่าหลวงปู่เทพโลกุดร หรือว่าชื่อหนึ่งของท่านก็คือพระมหาอุตรเถระเจ้า กับสามเณรคำเนี่ย ชื่อเล่นของท่านก็คือหลวงพี่เขียวคือตัวท่านเนี่ยมันเหมือนกับพระอินทร์เนี่ย เวลาพูดคุยกันแล้วเนี่ย แต่ถ้าเขาบอกว่าถ้า ภิกษุคนไหนท่านนึกปั๊บนี่ท่านจะมาหาทันทีเลยนะ บางทีก็มาในความฝันแต่ถ้าฌานอินทรีย์บารมีแก่กล้าก็นั่งคุยกันอย่างนี้แหละ แต่เพียงแต่แค่ว่าท่านจะมาในกายทิพย์ แต่ว่าไม่ได้มาในด้านสมาธินะ คือเรานั่งหมายถึงว่าเรานั่งคุยกันได้เรานั่งคุยกันได้ แต่มันจะต้อง คือเรียกว่าท่านมาโดยกายทิพย์ มาโดยกายทิพย์แต่สามารถคุยกันได้นอนคุยกันได้แบบสบายอกสบายใจ อันนั้นคือหลักของคำว่าการเจริญอิทธิบาทสี่ของท่าน ส่วนในฐานะของหลวงพ่อในฐานะที่ผู้บรรยายหรือว่าผู้เล่านี้ ก็เอาเพียงแค่เรื่องราวและประสบการณ์เนี่ยเล็กๆเนี่ย ที่มาพูดคุย ให้ท่านผู้อยากทราบได้ทราบได้ฟัง อย่างน้อยๆเราก็จะได้ทำความเข้าใจว่า วิธีการปฏิบัติและวิธีความคิดของผู้ประพฤติวัดปฏิบัติทางด้านการเจริญอิทธิบาทสี่นี้เนี่ย บางทีมันลึกมันละเอียดมาก มันมากเกินกว่าที่ว่าสติปัญญาของเราจะตามทัน อันนี้คือในหลักของเขาเป็นอย่างนั้น จึงขอ จบอธิบายเอาไว้เท่านี้ก่อน แล้วก็จะมีเรื่องเล่าต่อไปอีก พระหลวงตามาจากไหน พระอาจารย์คงยังไม่ต้องนั่นพระอาจารย์มาก ให้ท่านนั่งไปสบายๆ ครับ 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 ท่านอาจารย์นั่งตามสบายเลยเด้อนั่งกระร่มเลยนั่งกระร่มเลย ครับครับครับ ผมก็บรรยายไป ครับครับผมก็บรรยายไปเรื่อยๆครับ ท่านอาจารย์นั่งแบบสบายเลย
โยมเขารอกันอยู่เยอะแยะอ่ะ เออคุณโยมเด้อ มันแต่ไกลกันเด็กกาบายเพิ่นแม่ท่านดอก
ท่านอาจารย์นั่งก่อนเลยนั่งก่อนเลย แล้วนั่งก่อนเลยนั่งก่อนเลยแล้วให้พระคุณเจ้าทำงานแล้วถามว่าต้องจะรับกาแฟแบบไหนตอนนี้
ปัจจัย ยังมีป่ะนี่เนาะ เหลือน้อยมาก แต่เอามาทาน
มาทำบุญกัน เจอกันเรื่อยๆ